นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณโอกาสนี้เป็นโอกาสฟังธรรม เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วย การปฏิบัตินั้นคือว่าการกระทำตาม ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสทรงชี้แจงแสดงไว้ อันพระพุทธเจ้าของเรานั้น วันที่พระองค์จะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า พระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนา ที่ว่านั่งขัดสมาธิเพชร คือพระองค์เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวา แล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย มือข้างขวาวางทับมือข้างซ้าย นั่งใต้ต้น ผินพระพักไปทางทิศตะวันออก เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ตั้งสัตย์อธิษฐาน ในจิตใจของพระองค์ว่าการนั่งสมาธิภาวนาครั้งนี้จะให้เป็นครั้งสุดท้าย จะให้ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นจุดใหญ่สำคัญ ทางหากว่าไม่ได้ตรัสรู้ ก็จะไม่ลุกไปมาในที่ใดๆทั้งหมด จะนั่งอยู่ที่นี้ให้เป็นที่ตาย พูดง่ายๆอย่างนั้น เรียกว่าพระพุทธเจ้าตั้งสัจจะอธิษฐานลงไป ว่าจะไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์กิเลส กิเลสราคะโทสะโมหะ สังขารมารกิเลสมารอะไรทั้งหมด จะไม่หวั่นไหวไปตามเรื่องอะไรทั้งหมด แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามที จะไม่ลุกหนีจากการนั่งสมาธิภาวนานี้เป็นอันขาด เว้นเสียแต่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น อันนี้คือว่าพระพุทธเจ้าก่อนจะได้ตัด จากกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในโลกนี้ขาดลงไปได้นั้น มีจิตใจอันสูงส่งแน่วแน่มั่นคงที่สุด เมื่อว่าเด็ดขาดลงไป ไม่มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจประการใด รวบรวมกำลังจิตกำลังใจของพระองค์เต็มที่ ยกจิตใจสูงส่ง เมื่อพระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาเสร็จเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็เลือกอุบายภาวนาว่า จะเอาอุบายใดเป็นอุบายภาวนา <coughs> พระองค์ก็กำหนดได้ว่าลมหายใจเข้าออก เป็นอุบายภาวนาดีที่สุด ลมนั้นมันผ่านเข้าไปโสดเข้าไปเลี้ยงร่างกาย ก็ผ่านดวงใจเข้าไป เวลาลมออกมาก็ผ่านดวงจิตดวงใจ ดวงจิตดวงใจคือจิตผู้รู้อยู่ พระองค์ตั้งสติระลึกเต็มที่ใจก็มั่นคงไม่ปล่อยปละละเลยเหมือนแต่เก่า <coughs> พระองค์ทำสำคัญอยู่ว่านี่เป็นลมหายใจเข้านี่เป็นลมหายใจออกอยู่ทุกเวลาไม่ให้จิตคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกพระองค์จดจ่ออยู่ในดวงจิตดวงใจผู้รู้ของพระองค์ สังวรระวังรักษาตั้งใจกำหนดอยู่รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งลมหายใจเข้าออก คือว่าเอาลมหายใจยึดเหนี่ยวไว้ไม่ให้คิดไปอย่าง จิตใจธรรมดา ด้วยอำนาจพละกำลังในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าเรียกว่าทำจริงเอาจริง และในขณะที่ลมหายใจเข้าไปลมหายใจออกมาพระองค์ก็กำหนด มรณะภัยคือความตายไว้ด้วย คนเราทุกคน พระองค์เองก็เหมือนกัน ถ้าลมหายใจนี้ออกไปแล้วสูดเข้ามาไม่ได้ก็ตาย หรือหายใจเข้าไปแล้วลมหายใจไปติดขัดเข้า ออกมาไม่ได้ก็ตาย ในขณะเดียวท่านก็นึกถึงความตายที่จะมาถึง องค์ของท่าน แน่วแน่มั่นคงใจไม่หลงไหลไม่ลืมไม่ขาดสติสัมปชัญญะ นั้นพระทัยใจพระพุทธเจ้าก็ สงบระงับ เป็นคณิกะสมาธิเป็นอุปจารสมาธิเป็นอัปปนาสมาธิ ที่ว่าจิตสงบตั้งมั่น ไม่ออกไปภายนอก จิตใจดวงผู้รู้อยู่เรียกว่ามั่นคงลงไป ในจิตใจของพระองค์จริงๆทุกลมเข้าทุกลมออกไม่ประมาทมัวเมา เอาจริงทีเดียว เมื่อจิตใจมั่นคงหนักแน่นไม่โลเลลังเลสงสัยแล้วพระองค์ก็กำหนดรูปนามกายใจนี่แหละ ว่านามรูปังอนิจจังนามและรูปกายใจนี้ไม่เที่ยง ทั้งภายนอกและภายในไม่มีอะไรเที่ยงทั้งกายทั้งจิต หรือตลอด ในโลกนี้จะเป็นผืนแผ่นดินท้องฟ้าป่าดงภูเขา ดวงพระอาทิตย์พระจันทร์ที่อยู่ในโลก อันนี้ก็ไม่เที่ยง ไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้เมื่อหมดอายุไขของแต่ละอย่างละอย่าง ก็ลงสู่ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดทั้งนั้น เมื่อพระองค์มากำหนดกายวาจาจิตของพระองค์เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นด้วยญาณด้วยปัญญาอันวิเศษ ละกิเลสตัดกิเลสความโกรธความโลภความหลงได้เด็ดขาด จิตใจของพระองค์ก็ไม่มายึดหน้าถือตาไม่มายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเราอีกต่อไป จึงมีนามว่าพระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้พระโพธิญาณ ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นสัพพัญญูพุทธะ เรียกว่ารู้แจ้งโลกรู้แจ้งธรรม <coughs> จิตอวิชชาตัณหามัวเมาอยู่ใน โลกนี้โลกหน้าโลกไหนก็ไม่มีในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้า จึงได้นามว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแล้ว ตรัสรู้เป็นองค์พระพุทธเจ้าขึ้นมา เรียกว่าพระองค์ ถึงแล้วซึ่งความพ้นทุกข์ถึงนิพพาน น้ำพระทัยใจพระองค์ไม่หวั่นไหว กิเลสมารสังขารมารก็ไม่มาทำให้พระองค์ได้เดือดร้อนต่อไปอีก นั่นมาจากพระองค์นั่งสมาธิภาวนาแม้พวกเราทั้งหลาย ก็ต้องปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาจนกว่าจิตใจจะได้สำเร็จมรรคผลถึงซึ่งนิพพาน ถ้ายังไม่เห็นแจ้งพระนิพพานด้วยตนเองจะมาหยุดอยู่ไม่ได้ จะต้องเดินจงกรมจะต้องนั่งสมาธิภาวนาทางรูปร่างกายไม่ว่าร่างกายจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนจะไปมาที่ไหน ก็ภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกเรื่อยไป จนกว่าจิตใจจะได้สงบระงับตั้งมั่นเห็นแจ้งในธรรมปฏิบัติ เห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จริงๆไม่ใช่เพียงเราจำฟังกันเท่านี้ เป็นความทำในใจให้แจ้งประจักษ์ จนเลิกละตัดปล่อยวางกิเลสความโกรธได้เด็ดขาด กิเลสความโลภความอยากได้ในใจได้เด็ดขาด กิเลสความหลงในใจนั้นได้เด็ดขาด เมื่อสาวกทั้งหลายได้ฟังธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าทำตามที่พระองค์ทรงตรัสมีปัญจวัคคีย์ทั้งห้า จึงได้สำเร็จมรรคผลแสดงขันธ์ทั้งห้า ถึงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าไม่เที่ยงเป็นทุกข์ เป็นอนัตตา ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ในธาตุในขันธ์ในหน้าในตาในตัวในตนนี้ ความจริงมันไม่ใช่ตัวตนของเราเลยจิตมาหลงยึดเอาถือเอาความสุขความทุกข์ อันบังเกิดมีขึ้นในรูปร่างกายสังขารนี้ ความหลงความไม่รู้ เมื่อพระองค์รู้แล้วเข้าใจแล้วก็นำมาสอนสาวกสาวิกาศรัทธาญาติโยมทั่วไป ใครมีบุญบารมีกำลังจิตใจพอจะรู้ได้เข้าใจไม่เลือกว่าคฤหัสถ์และบรรพชิตในสมัยครั้งพุทธกาลโน้น ท่านได้บรรลุมรรคผล เป็นพระโสดาเป็นพระสกิทาคาเป็นพระอนาคาเป็นพระอรหันตาสุดยอด ชื่อว่าสมัยโน้นมรรคผลนิพพานเจริญรุ่งเรือง ไม่เหมือนยุคเราสมัยเราที่มาเกิดนี้เรียกว่าสมัยท่านเจริญด้วยความสุขจิตสุขใจ จิตใจไม่มีความโกรธก็เป็นความสุขจิตใจไม่มีความโลภก็เป็นความสุขจิตใจไม่มีความหลงไปตามอำนาจกิเลสราคะโทสะโมหะ ก็เป็นสุขยอดโลกเรียกว่าสูงสุดแห่งความสุขทั้งหลาย การเจริญภาวนาในทางพุทธศาสนานี้จึงมีจุดหมายอยู่ที่ตรงนี้ แม้จะเรียนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าถึง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์จบถ้าไม่มาปฏิบัติภาวนาละกิเลสในใจของตัวเอง ก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นพุทธศาสนานี้เป็นศาสนาที่ปฏิบัติตามพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ จึงจะเข้าใจ ในพระพุทธศาสนา เพราะว่าพระพุทธศาสนานั้นถ้าหากว่า ไม่มีพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้เสียก่อน แม้มนุษย์และเทวดาอินทร์พรหมคนทั้งโลก ก็ไม่มีใครสามารถที่จะ บุกเบิกไปสู่นิพพานได้ เพราะว่ากิเลสตัณหามานะทิฏฐิของสัตว์โลกนั้น มันยึดไว้ถือไว้ผูกไว้มัดไว้ไม่ให้ไปที่ไหน ไปไม่ได้ เมื่อได้ฟังธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสาวกทั้งหลาย ไม่ว่าหญิงชายคฤหัสถ์และนักบวชท่านไม่นิ่งนอนใจลุกขึ้น เจริญภาวนา ไม่หลงไหลอยู่ในความสุขความทุกข์อันเป็นธรรมดาโลกนี้ ท่านลุกขึ้นภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่น จนพิจารณาเห็นแจ้งในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา ละกิเลสความโกรธความโลภความหลงหมดสิ้นไปเหมือนพระพุทธเจ้าเข้าสู่นฤพานได้ นั่นแหละเป็นสุดยอดแห่งพระพุทธศาสนาสุดยอดแห่งการภาวนา ถ้ายังไม่เข้าใจตอนนี้แล้วก็ได้ชื่อว่า ยังไม่เป็นสาวกของพระพุทธเจ้า แม้จะบวชก็บวชเพียงแต่ว่าเป็นสมสมมุติให้เป็นพระแต่ว่าจิตมันยังไม่เป็นพระจิตมันยังเป็นคนอยู่เป็นสัตว์อยู่ก็มี เมื่อใดตัวเองตั้งใจชำระจิตใจนี้ให้บริสุทธิ์ผ่องใสสะอาด ปราศจากมลทินโทษได้ด้วยสติปัญญาวิชาความรู้ภายในนั้น จึงจะเข้าถึงพุทธธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆ แต่ว่าไม่มีความสงสัยในทานในศีลในภาวนา เมื่อไม่มีความสงสัยแล้วก็ ตั้งใจปฏิบัติเรื่อยไป แม้ว่าวันคืนเดือนปีจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตาม จิตใจของผู้ปฏิบัตินั้นไม่มีเปลี่ยนแปลง มุ่งหน้าเดินหน้าไปท่าเดียว ตั้งใจบริกรรมภาวนาอยู่ทุกขณะทุกเวลา จนกระทั่งทุกลมหายใจเข้าออกก็ภาวนาได้ มองเห็นภัยอันตรายที่จะมาถึงตนได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก น้ำพระทัยใจพระสาวกเจ้าในทางพุทธศาสนาท่านจึงรีบเร่ง เร่งภาวนาปฏิบัติบูชา จนได้สำเร็จมรรคผลเห็นแจ้งพระนิพพานตามเสด็จพระพุทธเจ้า จึงจัดว่าเป็นผู้เข้าถึงพุทธศาสนาเพราะว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาผู้รู้ไม่ใช่ผู้หลง เมื่อเข้าถึงได้ละกิเลสราคะโทสะโมหะของตนให้เบาบางหมดสิ้นไป จึงชื่อว่าเป็นผู้จบพรหมจรรย์ ไม่มีความลังเลสงสัยประการใด ถ้าหากว่าผู้ปฏิบัติธรรมให้ถึงสุดยอดคือว่าเลิกละกิเลสตัดกิเลสจนหมดแล้วมันก็หมดเรื่อง ที่เราทำอยู่ปฏิบัติอยู่มันยังไม่จบเรื่อง เรื่องกิเลสมันเยอะแยะ ที่จะให้ลุ่มหลงมัวเมาติดข้องพัวพันอยู่ มันยังไม่ปล่อยไม่วาง จึงจำเป็นทุกๆคนที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนา แม้จะไม่ได้พบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตาม แต่ว่า ภายในห้าพันปีนี้พระพุทธเจ้าทรงตรัสวางศาสนาของพระองค์ไว้ ให้มนุษย์คนเราพร้อมด้วยเทวดาอินทร์พรหมประพฤติปฏิบัติเลิกละกิเลสในจิตในใจของตนได้ ถ้าทำตามปฏิบัติตาม เราก็มีหน้าที่ทำตามปฏิบัติตามคือว่าให้นั่งสมาธิภาวนาให้ได้ทุกๆคืน ก่อนจะหลับจะนอนนั้น อย่าประมาท แม้จะเป็นเวลานิดหนึ่งหน่อยหนึ่งก็ยังดีกว่าไม่ทำไม่ปฏิบัติ ทางที่จะเป็นไปก็คือทางภายในไม่ใช่ทางภายนอก ภายในตัวกายเราก็นั่งอยู่นี้จิตก็ผู้รู้ผู้เห็นผู้ได้ยินได้ฟังอยู่ จิตดวงผู้รู้ได้ยินได้ฟังอะไรอยู่ก็ให้รวมจิตใจเข้าไปตั้งให้มั่นเอาให้จริงในจิตใจนั้น จึงจะเข้าใจในธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ตามความเป็นจริง ไม่ใช่ว่าคิดเดาเอาหมายเอาตามสัญญาอารมณ์ต้องทำต้องปฏิบัติ ต้องลุกขึ้นทั้งกายวาจาจิตตัวเราทุกคนเนี่ยจะต้องทำใจให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาข้อแรก ข้อต่อมาก็พิจารณาในหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาให้จิตใจนี้รู้เข้าใจว่า อะไรอะไรทั้งหมดไม่ใช่ของเราเป็นของโลกเขา ที่ว่าให้ความสุขนั้นก็ไม่จริง เพราะคนเราถ้าพิจารณาดูความจริงแล้วตั้งแต่เกิดจนแก่ตั้งแต่แก่จนตายมันหาความสุขสบายไม่ค่อยได้ คนเราเมื่อยังเป็นเด็กเป็นหนุ่มก็มุ่งหมายว่าให้ถึงวัยแก่วัยชราเสียก่อนจึงจะบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนา ความจริงชีวิตของคนเราไม่แน่นอน วันนี้อาจจะเป็นวันตายเราก็ได้ คืนนี้อาจจะเป็นคืนตายของเราก็ได้ จะเอาอะไรมาแน่นอนได้ ด้วยเหตุนี้ผู้ปฏิบัติภาวนาท่านจึงให้ลุกขึ้นตื่นขึ้นตั้งอกตั้งใจภาวนาเอาให้มันเด็ดขาดลงไป กิเลสในหัวใจนั้น ถ้าหากว่าเราตั้งใจภาวนาเอาจิตใจให้แน่วแน่มั่นคงจริงๆก็ย่อมได้บรรลุมรรคผลไม่ว่ายุคใดสมัยใดเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่ต้องอาศัยการประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้น ในจิตในใจจริงๆเพราะว่าพระธรรมวินัยสัตถุศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจะต้องปฏิบัติบูชาภาวนา ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆแล้วก็จะได้จะบังเกิดมีขึ้นก็ไม่ได้ต้องทำต้องปฏิบัติ ต้องภาวนาในใจทั้งกายวาจาจิตก็ต้องตั้งอยู่ในความสงบแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล เมื่อใจนี้ไม่หลงไหลไปในที่ใดๆมีความเชื่อมั่นในธรรมะปฏิบัติ นั่งก็ปฏิบัติยืนก็ปฏิบัติเดินไปมาที่ไหนก็ปฏิบัติบูชาอยู่ เมื่อทำอยู่ปฏิบัติอยู่อย่างนี้แหละ ชื่อว่าสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้จะเข้าไปสู่พระนิพพาน เกียจคร้านไม่ได้จะต้องทำจะต้องประกอบให้เกิดให้มีขึ้น เหตุนั้นทุกลมหายใจเข้าออกเราท่านทั้งหลายอย่าได้ประมาท ตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาเรื่อยไป สิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ ไม่ไกลนัก ฉะนั้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง